ว้าว
ดูอย่างแฟ่เลย น้ำมันเพียบ
ลูกชุบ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 
อร่อย
อร่อยนะพี่ต้าอร่อยไหม
อร่อย
อร่อยไหมคะ
ครับ ลองชิมดูเลยครับ
ครับ ชิมดูนะ
รสชาติเป็นยังไงครับ
อืม อืม
มันเหนียวมากเลย
อร่อยมากเลย
เหนียวด้วย
อืม บ้าไปเลย วันนี้พ่อทำอะไรคะ
ชาบูชาบู
ชาบูนะชาบูดูของแล้วก่อน นี่ เยอะมาก เยอะมากอันนี้อาหารเช้า ผลไม้ในตู้เย็นก็เยอะมาก ครัว พ่อครัวพ่อครัว อือหือ พ่อครัว ข้าวเช้า